สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ 16 มิถุนายน โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกา 3 เยอรมันนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทางเวิร์สเบเกอร์คิกเกอร์ครับ เปิดบ้านพบกับไกเซอร์สเลาเทิร์นนะครับ ตอนนี้เจ้าถิ่นเวิร์สเบอร์เกอร์ครับมีลุ้นเลื่อนชั้นเต็มตัวนะครับ พวกเขาเนี่ยรั้งอยู่อันดับ 5 สถานการณ์ของลีกา 3 เนี่ยมีลุ้นเลื่อนชั้นตั้งแต่อันดับ 1 ถึงอันดับ 10 นะครับเวิร์สเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น ฟอร์มช่วงหลังถือว่าดีขึ้นนะครับ 3 เกมหลังสุดเนี่ยเก็บมา 7 แต้มแล้วก็เกมรุกเนี่ยดุดันนะครับยิงได้ถึง 7 ประตูนะครับ วันนี้ครับเจอกับทางไกเซอร์สเลาเทิร์นซึ่งผลงานเนี่ยอาจจะดูกระเตื้องขึ้นนะครับ แต่ปัญหาของทางไกเซอร์เนี่ยคือเกมรับที่ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ แล้วก็ปัญหาภายในทีมเนี่ยที่มีปัญหาวิกฤตเรื่องการเงินครับ มีข่าวครับล่าสุดว่าไกเซอร์เนี่ยอาจจะถูกยุบสโมสรตรงนี้ครับทำให้ขวัญกำลังใจของเทรนเนอร์คนเกี่ยวข้องแล้วก็นักเตะเนี่ยดูแล้วลดหายลงเยอะนะครับมาเยือนทางเวิร์สเบอร์เกอร์ครับซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นมีลุ้นเลื่อนชั้นเต็มตัวนะครับแล้วก็ดูแล้วแรงมุ่งมั่นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เวิร์สเบอร์เกอร์ครับเป็นต่อที่ 0.25 และเริ่มไหลต่อค่อนข้างเลยครับคู่นี้ครับซื้อใจบอลลุ้นชนะสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนชนะได้สูงนะครับเชียร์เวิร์สเบอร์เกอร์คิกเกอร์นะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ